สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Chilile Lemon ก็จะมาเมาส์มอย วันนี้นะคะจะเดินทางไปต่างประเทศ แต่กำลังจะไว้อาลัยสู่ขิตสนามบินสุวรรณภูมิ เรื่องของเรื่องก็คือสนามบินสุวรรณภูมิเปิดให้ให้บินเข้าบินออกนะคะ ให้มีเที่ยวบิน แต่สนามบินปิดปรับปรุง ไม่มี King Power ไม่มีอะไรเลย ปิดปรับปรุง ไม่มีตู้กดขนม กดน้ำ ไม่มีร้านอาหาร ไม่มีอะไรเลยตั้งแต่ทางเข้าเลยว่า พอเพื่อนๆมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เขาเปิดให้แค่ช่องทางเข้าช่องเดียวถูกไหม ตอนนี้คือปกติเราจะมีช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม ช่องสี่ แล้วก็จะข้างบนมันจะเป็นป้ายสายการบินถูกไหม ว่าช่องนี้เป็นสายการบินอะไร ช่องนี้เป็นสายการบินอะไรถูกไหม แต่คราวนี้ก็คือเขาให้เดินทางเนี่ยเข้าแค่ช่องเดียว พอเข้าช่องเดียวเสร็จ เราก็มารอ เราก็กะว่าจะมาดื่ม เอ่อ จะมาซื้อน้ำกาแฟ หรืออะไรแถวๆเนี้ยทาน ปรากฏว่าพอเดินไปข้างล่างชั้นสาม ไม่มีอะไรขายเลย อ่ะ เราก็ เราก็ยังใจชื้น คิดว่าเดี๋ยวพอเข้าเกต เข้าเกตเนี่ย ก็คงจะมีน้ำสักหน่อย ถูกไหม ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย นักท่องเที่ยวเขาก็เดินหา หาของทาน snack เล่นๆน่ะ ก็ไม่มีขาย เนี่ยเขาก็อาจจะมารอแต่หกโมง บินเที่ยงคืน หกชั่วโมง ไม่มีอะไรกินน่ะ แต่ข้างในก็ไม่มีอะไรขาย คุณก็ไม่ให้เอาน้ำเข้ามา ไม่ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ตายสู่ขิตสนามบินสุวรรณภูมิ นี่คือหน้าตาของประเทศ สนามบินคือหน้าตาของประเทศ แต่คุณทำแบบเนี้ย สู่ขิตค่ะ Bad review มาแน่นอนค่ะ กับสนามบินสุวรรณภูมิ Bad review มา ถ้าเกิดอย่างนั้นคุณก็เอาตู้ ตู้ snack อะ Snack and drink อะ สักหน่อย อืม ปิด ใช่ Snack and drink อะ ปิด ปิด Out of service โอ้ จะกินอะไร นักท่องเที่ยวเขาก็เลย เขาก็เดินมาหาของกินไง and out of service เปลี่ยนไป Snack and drink ไม่มีอะไรเลย โอ้ตายแล้วสู่ขิตสนามบินสุวรรณภูมิอย่างน้อยอะ ถ้าคุณไม่มีอะไรจะขาย คือไม่มีพนักงาน ไม่มีร้านอาหารอะ คุณควรจะมีตู้ Snack and Drink อะ ให้ให้นักท่องเที่ยวหยอดตังค์ไง อย่างน้อยมันก็ยังมีตังค์เข้าตู้ไง ทีนี้ก็เดินหาของกิน เดินหา ไม่มี น้ำก็ไม่มี คุณคิดดูว่าเขามา ถ้าเขามาแต่หกโมงบินเที่ยงคืนอะ หกชั่วโมงจะกินอะไรอะ ต้องรอในเครื่องเหรอ ตาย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  อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work ตอนนี้เรายังหา lounge ไม่ได้เลย ไม่มี ไม่เห็น ตอนแรกเราจะหาอะไรมาทานสักหน่อย ตายสู่ขิตเลยดีนะที่ทานข้าวจากบ้านแล้วอะ โอ้ตาย งั้นหิวตายเลย นะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าจะมาคุยกันเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ การจะเดินทางไปเมือง อ่า อาบูดาบีนะคะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าจะมาเจอกัน ตอนนี้สู่ขิตอยู่ค่ะ